คูณเท่าไหร่กัน สิบสองบาทขอคูณเยอะๆเออคูณสิบห้าแล้วคนดู ตั้ม ดอกแรกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบบาทเลยคนดูเออเอาเรื่องจัดจัด เอ้าลุ้นอีกแล้วคนดู เอ้ายังไง ช็อตนี้ยังไง มาเต็มหน้าอีก โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไปให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย pg นะครับคนดู ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทนะคนดู ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มกันเลยครับคนดูอุ้ย ขอไปที่เบ็ดสามเลยละกันนะครับคนดู ไปกันโลด อุ้ยช็อตแรกมาเลยคนดู ปัง ไม่เข้านะครับ ปังไม่เข้าอีกยิงครับ ยังไง ช็อตนี้ขอเต็มหน้าเออ มาแล้วครับฟู่ คูณเท่าไหร่กัน สิบสองบาทขอคูณเยอะๆเออคูณสิบห้าแล้วคนดู ตั้ม ดอกแรกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบบาทเลยคนดูเออเอาเรื่องจัดจัด เอ้าลุ้นอีกแล้วคนดู เอ้ายังไง ช็อตนี้ยังไง มาเต็มหน้าอีก สวยหรูปลาทูเค็ม จัดไปครับฟู่ เออ ขอเต็มหน้าเลยละกันนะ ยังไง จังหวะนี้ยังไง ขอเยอะๆเออมา ไม่เคยให้ผมเต็มช่องเลยนะคนดู แต่ก็ได้อยู่ครับโอ้ยสองร้อยสี่บาทคนดูเอาเรื่องจัดจัด เออ เอาเรื่องจัดจัดคนดูนี่ต้องขึ้น bet แล้วครับฟู่รออะไรพี่ชายขึ้น bet แปดเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเอา bet สิบดีกว่าคนดู bet สิบเลยแล้วกันนะครับฟู่ ไปกันต่อครับ จบที่เท่าไหร่อือดอกแรกหน้าท้องโอ้โหหกร้อยคนดู เอาเรื่องจัดจัด เออต้องงี้ดีวะอุ้ยไม่แล้วคนดู ซ้ำเรื่อยๆครับถ้าเต็มช่องนี่ผมบอกเลยเอาเรื่องจัดจัดแปดร้อยบาทช็อตนี้คนดู เออเอาเรื่อง เหลืออีกช่องเดียวนะคนดูไม่งั้นนี่รวยแค่นั้นแหละ เออ มาอีกหน้าทองโอ้โห เอาเรื่องคนดูหกร้อย เอาเรื่องจัดจัดถ้ามาลายนี้มันหกร้อยนะคนดูเนี่ย ถ้ามามาลายนี้มันได้แปดเออ ไปรุ้นคูณกันครับคนดู จะจบที่เท่าไหร่กันเออมา ขอหน่อยละกันนะครับ ขอหน่อยโอ้โหคูณน้อยจัดหกร้อยบาทช็อตนี้เออก็พอได้อยู่ครับ super mega win นะคนดูเออของแท้ มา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  มารอรอรอเออ ขอเต็มหน้าเออ กบสองร้อยคนดู กบชนเผ่านะคนดู เออคูณมาอีก โอ้โหคูณน้อยเกินคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ พันสี่เลยคนดูเออช็อตนี้เอาเรื่องจัดจัด คูณเจ็ดเนี่ย เออของแท้ หกร้อยบาทช็อตนี้เออ หูยมาเรื่อยๆคนดู แบบว่ามาบึ้ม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 เรื่อยๆคนดู เนี่ย เห็นไหม ของแท้หกร้อยอีกแล้วคนดูเออยังไงก็ ยังไงก็จ่ายครับช็อตนี้เออ หูยมาอีกแล้วคนดู มาเป็นช็อตๆเลยคนดู ไม่ห่างกันมากนะ เออคูณสิบไปแล้วช็อตนี้คูณสิบสองไปแล้วคนดู โอ้โหให้แค่คูณสิบสองคูณยี่สิบสองอุ้ย มองผิดคนดู พันสามร้อยยี่สิบบาทโอ้ย ของแท้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ เออมาอีกแล้วคนดู กดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเออเข้าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเข้าปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเอออย่างนั้นแหละของแท้ มาอีกขอคูณอีกโอ้โหคูณน้อยเกินคูณสี่อ่ะ แปดร้อยบาทนะครับช็อตนี้เออก็ได้อยู่ครับ เจ็ดพัน ไปแล้วคนดูเอาเรื่องจัดจัดวันนี้เอาเรื่องจัดจัด โอ้ย เจ็ดพันห้าไปแล้วทุนห้าสิบบาทแล้ววันนี้ มันเป็นรอบมันคนดูมันมันเป็นรอบมันนะครับถ้าเราเล่นถูกจังหวะมันก็ได้อย่างนี้แหละคนดูแต่ผมเก็บมันมาเยอะนะวันนี้ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่โอ้โห ยับยับผมบอกแค่นั้นแหละ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห คูณเยอะ ผมเพิ่งได้คูณเต็มหน้านะคนดูวันนี้ เต็มทุกช่องเลย พันแปดสิบบาทนะคนดู สี่สิบ บาทคูณสิบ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 ห้า โอ้โหคูณยี่สิบกว่า เอาเรื่องจัดจัด แค่นั้นแหละคนดู โอเคครับคนดูวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้ อี พี หน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.